สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเซลแนนอีกครั้งนะคะ กับช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะแนนจะพามาชมนะคะอีกหนึ่งรุ่นนะคะ Next Gen นะคะ Wildtrak นะคะ มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ Next Gen Wildtrak นะคะเขาจะมีรุ่นย่อยทั้งหมด 4 รุ่นนะคะ จะเริ่มต้นด้วยนะคะ ตัวเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดนะคะ ก็จะเป็นตัวที่แนนนำมารีวิววันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 149,000 บาทนะคะ แล้วก็ขยับขึ้นมาจะเป็นรุ่นพี่นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ 10 สปีดนะคะ เป็น 4x2 นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,159,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวท็อปสุดของ Wildtrak นะคะ จะเป็น เกียร์ออโต้ 10 สปีดนะคะ 4x4 นะคะ เป็นแบบ bi-turbo นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ ดีไซน์ต่างๆนะคะ ก็สามารถแต่งชุดแต่งเหมือนกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมนะคะว่าตัวนี้นะคะมีการเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ ปรับในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวกระจังเพิ่มเติมมานะคะ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ที่มากับตัวรถมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Next Gen Wildtrak นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีสีพิเศษอีกหนึ่งสีจะเป็นสีส้มนะคะ ก็จะเข้มกว่านี้นะคะ ในตัว Next Gen สีนี้จะเรียกเป็นสีเหลืองนะคะ ก็บวกเพิ่มจากตัวราคารถที่ 10,000 บาท และคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ลูกค้าซื้อฟังก์ชันแพ็กเกจเพิ่มเติม 50,000 บาทนะคะ ก็จะได้กล้องรอบคันและระบบการทำงานเพิ่มเติมขึ้นมา เดี๋ยวนั้นจะแปะในส่วนของรายละเอียดนะคะ ที่ลูกค้าสามารถอัปเกรดฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้าไปในตัวรถนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ไว้ที่ท้ายคลิปให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะแนนก็เปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังให้ใหม่นะคะ ตัวกระจังนะคะเป็นกระจังทรงแรปเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นฟอนต์ FORD นะคะ งาน 3 มิติ สวยๆ แบบนี้เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะบ่งบอกดีในส่วนของ Ford นั่นเองนะคะ ฟอนต์ FORD เป็นสีดำด้านนะคะ ตัว 3 มิตินะคะงานนะคะ การเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ คมสวยนะคะ หรือลูกค้าอยากแจ้งทำสีนะคะ ก็แจ้งได้นะคะ เซลล์นั้นก็จัดให้ได้เหมือนกันนะคะ ทุกสีทุกรายละเอียดนะคะ แจ้งเข้ามาได้นะคะ เพิ่มเติมนะคะไฟ LED ด้านบนนะคะ เป็นไฟ LED สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นสีขาวก็แจ้งได้เช่นกันนะคะ กระจังนะคะเป็นแผงรังผึ้งนะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ชุดตัว Next Gen Wildtrak นะคะ จะมาพร้อมกับชุดไฟ LED Reflector นั่นเองนะคะ ตัวชุดไฟนะคะเขาจะเป็นโคม LED เลยนะคะ เป็น Reflector จานฉายนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running นะคะ ที่เป็นตัว C แบบนี้ C Cam นะคะ เอกลักษณ์ของ Next Gen เขาเลยนะคะ มองมาแต่ไกลชัดเจนค่ะ ตัว C มาก็คือ Ford Next Gen นั่นเองนะคะ ชุดไฟนะคะจะเป็นระบบเปิดปิดออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาลูกค้าเข้าไปในที่จอดนะคะ ใต้ถุนนะคะอาคารนะคะที่มีความมืดนะคะ ตัวระบบชุดไฟเขาเป็นระบบออโต้นะคะเขาก็จะเปิดไฟให้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปรอเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นระบบที่ให้มาในตัวรถเลยนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ตัวนี้ให้มาแล้วนะคะ ตัวไฟตัดหมอกเป็นไฟ LED แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของไฟช่วยเลี้ยวให้ด้วย เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวด้านขวาหักพวงมาลัยไปด้านขวานะคะ ไฟตัดหมอกด้านขวานะคะ ก็จะเปิดติดด้วยทำงานด้วยนะคะทำให้เวลาลูกค้าเลี้ยวนะคะ ในส่วนของการส่องสว่างนะคะทำให้ถนนสว่างมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะคะ ช่วยในส่วนของทัศนวิสัยในการขับขี่มากขึ้นด้วย ชุดกันชนเป็นกันชนเดิมนะคะ ที่มากับตัวรถเลยนะคะ ตัวสีนะคะเป็นสีเดิมนะคะ สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย หรือลูกค้าอยากใส่เพิ่มเติมที่เป็นชุดวายนะคะ ที่เป็นชุดแต่งยอดฮิตก็แจ้งเข้ามาได้แนนก็จัดให้ได้นะคะคันนี้ติดตั้งในส่วนของแพ็กเกจอย่างที่แนนแจ้งนะคะ เขาจะ ติดกล้องนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องด้านหน้านะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะคะ ตัวกล้องจะเป็นชุดเดียวกันกับชุดที่เป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะมีกล้องด้านหน้า แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่เพิ่มเข้ามาให้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ เป็นซุ้มล้อทรงแรปเตอร์ขนาด 5 นิ้วนะคะ แบบนี้แบบเรียบๆนะคะ แล้วก็ตัวซุ้มล้อนะคะ จะมี 5 นิ้ว มี 6 นิ้วนะคะ หรืออยากได้แบบมีหมุดก็แจ้งรายละเอียดของชุดซุ้มล้อให้แนนได้นะคะแนนก็จัดให้ได้ทุกแบบนะคะ การติดตั้งนะคะจะยึดติดด้วยกาว 3M นะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคนเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยเลย ส่วนหมุดน็อตด้านในนะคะ อันนี้ก็ยึดหมุดน็อตเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ตัวรถคันนี้เนี่ยไม่ได้มีการยกนะคะ เป็นรถขนาดเดิมที่มากับโรงงานอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากแจ้งยกเพิ่มเติม หรือใส่ล้อแม็กที่มีออฟเซ็ตเยอะๆนะคะ ก็จะมีการจัดทรงให้กับลูกค้าด้วยนะคะแม็กนะคะคันนี้ก็อัปเกรดใหม่ค่ะล้อแม็กจากเดิมเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ อันนี้อัปเกรดเป็นแม็กขนาด 20 นะคะ มีออฟเซ็ตลึกเข้าไปนะคะออฟเซ็ตลบ 18 นะคะ แม็กนะคะเป็นลายออฟโรดนะคะ สีดำเงาเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มีดุมตรงกลางขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับยางโอตานี้นะคะ all terrain เลยค่ะ เป็นยาง AT นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 65 50 R20 นะคะ ก็ตัวยาง AT ก็สามารถลุยได้ทั้งถนนที่เป็นทางเรียบและทางลูกรังนะคะ หรืออยากได้เป็น MT ดอกโหดๆแจ้งได้ค่ะ RT ก็มีให้นะคะ อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ตัววงเลี้ยวต่างๆนะคะ มีการจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วงเลี้ยวไม่ติดนะคะ แล้วก็ตัว ของ Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ตัวโช้คนะคะ มีการย้ายตำแหน่งใหม่นะคะ มาอยู่นอกแชสซีรถนะคะ ก็ทำให้ฐานล้อมีขนาดกว้างขึ้นนะคะ ท้ายกระบะกว้างขึ้นด้วย เป็นท้ายกระบะที่กว้างที่สุดนะตอนนี้นะคะ สามารถใช้โฟล์คลิฟต์นะคะ ยกไม้พาเลทวางที่ท้ายกระบะได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว เบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกนะคะ แล้วก็มีครีบระบายความร้อนมาให้เลยด้วยนะคะ แก้มข้างค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว C นะคะ ตัวสีนะคะจะเป็นสีกาไฟนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างจะมีคำว่าเทอร์โบนะคะ ถ้าเป็น4x2และ 4x4 เขาจะเป็นคำว่า bi-turbo นะคะ ก็บ่งบอก DNA ของแต่ละรุ่นชัดเจนนะคะ แก้มข้างเจาะจริงระบายความร้อนได้จริงนะคะ ตัวครอบกระจกด้านข้างนะคะเป็นสีกาไฟนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องด้านข้างนะคะ ที่ใช้ร่วมกับกล้องด้านหน้าและด้านหลัง อันนี้ลูกค้าซื้อแพ็กเกจเพิ่มก็จะได้กล้องรอบคัน 360 องศานะคะ ไฟส่องเวลาลูกค้าเปิดประตูนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลย มาพร้อมกับ blind spot ที่กระจกด้วยนะคะ blind spot จะโชว์ที่ปลายกระจกนะคะ ตรงด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ spot นะคะก็จะเวลาที่มีรถมาด้านหลังนะคะ ในจุดบอดนะคะ ตัว blind spot เขาจะมีสัญญาณแจ้งเตือนกระพริบเตือนที่กระจกให้ด้วยนะคะ ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้ในของรุ่นนี้ด้วยนะคะราวหลังคานะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เป็นของตรงรุ่นเลยนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะหลังคานะคะสามารถยึดบรรทุก rack นะคะ สามารถบรรทุกสัมภาระได้จริงนะคะ แล้วก็เวลารถจอดหยุดนิ่งนะคะ ลูกค้าสามารถ กางเต็นท์ด้านบนนะคะ ที่เป็นเต็นท์หลังคาได้นะคะ รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 300 กิโลกรัมเลยด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นคิ้วกันสาดงานแนบนะคะ อันนี้ก็เป็นตรงรุ่นทั้ง 4 บานเลยนะคะ ตัว Wildtrak นะคะเขาจะเป็นกุญแจ Smart Keyless แบบนี้เลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าพกกุญแจนะคะ ก็สามารถกดล็อกรถได้ที่ประตูเลยนะคะ กดไปที่ประตูด้านหน้านะคะ ตัวรถจะทำการล็อกนะคะ หรือเวลาปลดล็อกนะคะ เพียงแค่ล้วงมือเข้าไปนะคะ ก็จะปลดล็อกได้เลย มาพร้อมกับปุ่มแบบ Push Start ด้วยนะคะ ใช้เป็นดีไซน์ใหม่ของ Next Gen นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับลอนกันลื่นขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านล่างเสริมความแข็งแกร่งด้วยสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ หรือลูกค้าอยากอัปเกรดเป็นชายบันไดเหล็กนะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ ซุ้มล้อด้านหลังติดตั้งเพิ่มเติมเข้าชุดกับด้านหน้านะคะ รุ่น Next Gen Wildtrak นะคะ ทุกตัวนะคะ ทุกรุ่นที่เป็น Wildtrak นะคะ จะให้ sport bar มาให้อยู่แล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็น sport bar ตรงรุ่นนะคะ ราว sport bar ลูกค้าสามารถยึด บรรทุกของหรือ ยึด rack ได้นะคะอันนี้บรรทุกของได้นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลย ตัว sport bar เป็นสีกาไฟเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย LED มาให้อยู่แล้ว ในจุดต่างของ4คูณ4นะคะเขาจะเป็นเต็มโคมนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว Wildtrak นะคะ ตัวเริ่มต้นเขาก็จะเป็นตัว C ด้านบนนะคะ และด้านล่างเต็มดวงแบบนี้นะคะ ฝาท้ายด้านหลังนะคะ เป็นดีไซน์แบบใหม่ของรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ อันนี้ดีไซน์มาให้เลยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ย้ายตำแหน่งจากเดิมนะคะ อยู่ตำแหน่งด้านล่างนะคะ หรือลูกค้าอยากติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของกาบฝาท้ายที่เป็นฟอนต์ FORD ด้านหลังก็แจ้งแนนเข้ามาได้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ด้านหลังนะคะ ฝังด้วยโลกล้องด้านหลังนะคะ เป็นกล้องถอยหลังและกล้องใช้ร่วมกับรอบคัน 360 องศานะคะ ตัวอะคริลิกด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นสีดำดำด้านแบบนี้เลยนะคะคำว่า Wildtrak นะคะ บ่งบอก DNA ของรุ่นเขานะคะ กันชนด้านหลังค่ะ เป็นกันชนเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ พร้อมด้านบนเป็นสีดำด้านเป็นกลอนกันลื่นขนาดใหญ่นะคะ ท้ายกระบะนะคะเขาก็จะเป็นท้ายกระบะแบบผ่อนแรงนั่นเองนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบานะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวแบบนี้เลยนะคะ liner ด้านหลังนะคะ เป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ เป็นลอนแบบเรียบนะคะ เรียบไปกับในส่วนของตัวกระบะเลยนะคะ แล้วก็ตัวท้ายกระบะมีขนาดกว้างนะคะ บรรทุกของได้เยอะเลยนะคะ ด้านท้ายกระบะนะคะ จะให้ช่องปลั๊กเสียบไฟนะคะ อันนี้ก็คือสามารถเสียบได้เป็นช่องปลั๊กแบบ 230 โวลต์ 400 วัตต์มาให้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องเป็นช่องชาร์จแบบกระแสสลับนะคะ 12 โวลต์มาให้ด้วยนะคะ สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ ด้านข้างของท้ายกระบะนะคะ เขาจะมาพร้อมกับบันไดขึ้นด้านข้างนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen นะคะ ก็จะสามารถขึ้นไปหยิบของด้านท้ายได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวน่าจะพาไปชมภายในบ้างนะคะว่า Next Gen Wildtrak นะคะ ข้างในเขาเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ภายในนะคะเป็นดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ ดูกว้างขวางขึ้นหรูหรามากขึ้นนะคะ แผงคอนโซลนะคะ จะเดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้มนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเขานะคะ ก็จะปั๊มสกรีนคำว่า Wildtrak ไว้ที่คอนโซลด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องในที่ลูกค้าสามารถวางโทรศัพท์มือถือตรงนี้ได้นะคะ มีลอนกันตกให้ด้วย และมาพร้อมกับไฟในห้องโดยสารหรือไฟ Ambient Light นั่นเองนะคะ ตัวไฟ Ambient Light นะคะ ลูกค้าสามารถปรับสว่างหรือปิดได้ที่ผ่านทางหน้าจอกลางได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของนะคะ สามารถใส่ของได้เลย แล้วก็ช่องวางแก้วนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนั่นเองนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แบบไร้สายนะคะ เชื่อมต่อได้ง่าย ๆ เลย และเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คสถานะต่างๆนะคะ ผ่านทาง ตัวมือถือได้เลยนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คสถานะต่างๆของตัวรถนะคะ หรือนัดหมายศูนย์บริการเข้าใช้งานต่างๆนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วย สั่งสตาร์ทรถนะคะ ผ่านทางมือถือได้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าจอดรถตากแดดไว้ร้อนๆนะคะ เราเดินไปช้อปปิ้งกลับมามันก็ร้อนนะคะ กดสั่งสตาร์ทนะคะให้ตัวรถสตาร์ทรอเปิดแอร์เย็นๆรอได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะกำลังฮิตเลยค่ะ สั่งสตาร์ทผ่านทาง Apple Watch ได้ด้วยนะคะ ตัวหน้าจอกลางนะคะ ก็จะแบ่งเป็นในส่วนของการทำงานทั้งหมด 3 part นะคะ ในส่วนของแผงบาร์ด้านล่างนะคะ ก็จะควบคุมแอร์นะคะ ตัวแอร์เป็นแบบอิสระซ้ายขวาด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิไม่เท่ากันได้นะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ รู้สึกหนาวนะคะ ก็ปรับอุณหภูมิลดลงนะคะ คนขับปรับเย็นกว่าก็สามารถปรับได้ที่หน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม manual ด้านล่างนะคะ ปรับตรงนี้ได้ง่าย ๆด้วยนะคะ พร้อมกับให้ในส่วนของที่ชาร์จ wireless charge มาให้แล้วนะคะ วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยไม่ต้องเสียบสายนะคะ หรือลูกค้าจะเสียบชาร์จได้นะคะ ก็จะมีช่อง Type A และช่องเสียบชาร์จแบบ USB มาให้ทั้ง 2 ช่องนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ Ambient Light นะคะ ตลอดเส้นในส่วนของแผงคอนโซลเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ 6 speed นะคะ ตัวเกียร์สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะคะ ก็จะมีปุ่มบวกลบที่หัวเกียร์ให้เลยนะคะ ช่องเก็บของนะคะ แล้วก็ช่องวางแก้วนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมการทำงานนะคะ โหมดในส่วนของการขับขี่นะคะให้มาถึง 4 โหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น ลูกค้ากดที่ปุ่มนะคะ ตัวระบบในส่วนของตัวรถนะคะ เขาจะประมวลผลการทำงาน แล้วก็ช่วยในส่วนของการขับขี่นะคะ แล้วก็จะโชว์ที่หน้าจอด้านหน้านะคะ ส่วนหน้าจอด้านหน้านะคะ เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลเลยนะ กราฟิกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่มีน้ำหนักเบามากๆเลย แต่จะหน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ เวลาลูกค้าขับมีความเร็วนะคะ ตัวพวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะไฟปัดน้ำฝนออโต้นะคะ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้มาแล้วนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเขาเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้ด้วยสีส้มนะคะ พร้อมปักคำว่า Wildtrak ไว้ที่เบาะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะ 8 ทิศทางนะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยนะคะ มาให้ทั้งหมด 7 ลูกเลยด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ แถวที่ 2 นะคะ จะมีแอร์แยกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบชาร์จนะคะ 230 โวลต์ 400 วัตต์มาให้เรียบร้อยเลยด้วย สามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กด้านหลังได้เลยด้วยนะคะ ระบบการทำงานต่างๆนะคะ ก็ให้มาครบนะคะ ลูกค้านะคะได้ซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าก็จะได้กล้อง 360 องศาเหมือนตัวท็อปเลยมาที่ตัวรถนี้ด้วยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ ดูกล้องรอบคันจะโชว์ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการทำงานของตัวกล้องนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเข้าเกียร์ถอยหลังหรือการขับขี่ต่างๆนะคะ ก็จะมีที่หน้าจอมาให้นะคะ ฟิล์มนะคะ ตัวนี้แนนติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รอบคันเลยนะคะ บานหน้า 60 รอบคัน 80 นะคะ ในส่วนของการมองรอบคันจะเท่ากันนะคะ มองออกมาจากด้านในนะคะ สบายตานะคะ ขับได้สบายนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่นะคะ หรือกำลังตัดสินใจในส่วนของการซื้อขายการตกแต่งต่าง ๆ นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเซลแนนได้เลย เดี๋ยวแนนจะแปะเบอร์ของแนนไว้ที่ด้านบนนี้เลยนะคะ เบอร์ของแนนนะคะ 098 ค่ะ 464 2364 นะคะ หรือทักมาที่ Line ID ก็ได้นะคะ earl_nan9779 ค่ะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ แนนจะแปะ QR code ของแนนไว้เลยนะคะ สามารถสแกน QR code ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลแนนได้เลยได้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายนะคะ แคมเปญต่างๆนะ เปรียบเทียบรุ่นต่างๆนะคะ หรือฟังก์ชันการทำงานของตัวรถฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ หรือการตกแต่งนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาและให้บริการทุกท่านนะคะ วันนี้ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ รับรองค่ะแนนจะมีอะไรดีๆ มาอัปเดตให้ลูกค้าได้รับชมแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิป วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ